สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมา รีวิว กวักมรกต ที่ขายดีและกวักมรกตที่ขายยากที่บ้านของเรานะคะ มาเริ่มที่กลุ่มกวักมรกตที่ขายยากค่ะทุกคน ขายยากที่สุดที่บ้านของเราก็น่าจะเป็น กวักมรกตดำนะคะ กวักมรกตดำ อย่างกระถางนี้นะคะ อย่างกลุ่มนี้กิกกี้เพิ่งถอนออกมานะคะ ยังไม่ได้ใส่ในกระถางเลย ขายในราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่ง เพื่อนก็ยังไม่ไม่รับนะคะสำหรับต้นนี้ วันนี้ถ้าเพื่อนไม่รับกิกกี้ก็จะเอาไปใส่กระถางเอาไว้โชว์นะคะ และต้นนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขายยากอยู่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท และกระถางนี้นะคะ เป็นกวักมรกต ยอดทอง ยอดทองก็ขายยากอยู่นะที่บ้านเรา อย่างกระถางนี้กิกกี้ขายในราคากระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ กระถางนี้ ห้าสิบ บาท กระถางนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นกวักมรกตยอดทองค่ะ ยอดทองกับกวักมรกตดำขายยากมากเลยที่บ้านของเรานะคะ ส่วนกวักมรกตแคะก่อนหน้านี้ก็ขายยากค่ะ แต่เนื่องจากว่าเราทำคลิปบ่อยๆ เพื่อนก็เลยเจอคลิปเรา ก็เลยพากันซื้อกวักมรกตแคะ ตอนนี้กวักมรกตแคะเนี่ยหมดแล้วนะคะที่บ้านของเรา แต่ถามว่า แต่ถ้าถามว่าขายยากไหม ขายยากมากเลย กวักมรกตแคะนะ แต่ถ้าเป็น กวักมรกตด่างเหลืองนะคะทุกคน ขายดีมาก มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย เนี่ยดูเราตัดแบบ ตัดก้านขายเหลือแต่ตอแบบนี้เลยนะคะทุกคน และช่วงนี้นะก็กำลังมาแรงก็คือ เอ่อ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรสำริดนะคะ กลุ่มนี้เราก็ชำลงไปในกระถางแบบนี้นะ ขายดีมากเลย กวักมรกต เออ กวักมรกตด่างเหลืองเนี่ยขายดีมาก ตอนนี้อันดับหนึ่งที่บ้านของเรานะคะ ส่วนลิ้นมังกร ลิ้นมังกรสำริด ช่วงนี้เพื่อนถาม เพื่อนถามหาเยอะค่ะ เราก็เลยเอามาเสียบชำไว้ และทำการถอนขายในเช้านี้นะเนี่ย กลุ่มนี้ ถอนออกมาเลยค่ะ เผื่อมีเพื่อนสนใจ ถ้าเพื่อนไม่สนใจเราก็จะเอาไปแยกขยายพันธุ์ เพราะว่ากอเขาแน่นมากค่ะทุกคน กอเขาแน่นมาก เผื่อมีเพื่อนสนใจในคลิปนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก่อน ต้นนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รวมส่งนะ อันนี้หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท ส่วนต้นนี้ต้นใหญ่มากนะ ยังไม่แยกนะคะ ถ้าเพื่อนอยากได้แบบยกแบบนี้ กิกกี้ก็ขายให้ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท กำลังมีหน่อ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ส่วน
พาน้องไปเที่ยวแถวแถวหน้าหมู่บ้านเลยนะ
โอเค
ไป
ส่วนกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ น่าจะเป็นกวักมรกตยอดทองค่ะทุกคน น่าจะเป็นต้นดั้งเดิมที่เราเคยปลูก ทิ้งไว้ข้างบ้านเราไปเจอมา วันนี้เราจะลองเปลี่ยนกระถางใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมนะ กวักมรกตยอดทองต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เหลือแต่ตอค่ะทุกคน กลุ่มนี้คือกลุ่มขึ้นใบมาใหม่นะเนี่ย กลุ่มขึ้นใบมาใหม่ เขาก็เลยต้นเขายังไม่โต เพราะว่าเรา เราตัดต้นเก่าเขาไปขายนะคะ แล้วเราก็เอามาเสียบไว้ ในกระถางนี้เขาก็เลยมีต้นลูกต้นลูกขึ้นมาใหม่ สังเกตว่าต้นเขาจะยังเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าต้นเดิมขายไปแล้ว ตอนนี้เราจะเปลี่ยนกระถางนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เขาจะได้ต้นใหญ่ๆ ต้นสวยๆ ปัจจัยในเรื่อง การดูแลกวักมรกตให้ต้นใหญ่ส่วนหนึ่งก็มาจากกระถางด้วยนะคะ กระถางต้องใหญ่ ขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นต้นเขาก็จะโตตามด้วยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นกวักมรกต ด่าง โบราณนะ ใครอยากได้กระถางนี้นะ กิกกี้ก็ขายให้ในราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะ ตอนนี้กำลังมี หน่อไม้ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์เขานะคะ ด่างโบราณนะทุกคน ด่างโบราณ เอาไปเลี้ยงดูต้นใหม่ได้เลยนะ หายากนะด่างโบราณ ที่บ้านเราก็มีด่างโบราณด่างจักรพรรดินะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ ด่างสวยมาก ช่วงนี้กวักมรกตหายากมากนะทุกคน ใครเจอก็รีบซื้อไว้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ เผื่อใครอยากเอาไปโชว์โขดสวยๆ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โชว์โขดสวยๆ ต้นนี้กิกกี้ก็ดูแลอย่างดีเลยนะ ประมาณว่าเอาไว้โชว์โขด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ รวมส่งทุกต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบ บาท เออไม่ใช่ค่ะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบ นี่สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง และต้นนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ส่วนกวักมรกตดำกระถางนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ถ้าไปกับต้นอื่นก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ กวักมรกตด่างเหลืองก็จะเหลือแค่นี้นะคะทุกคนช่วงนี้ หายากมากๆสำหรับไซส์เล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเลี้ยงดูนะ และโชคเก้าชั้นที่เพื่อนฝากถามนะคะ กระถางนี้นะคะ ขายในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทรวมส่งนะ รวมส่ง ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทรวมส่ง และต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ด่างสวยมาก ต้นนี้ด่างสวยมากนะ กิกกี้ขอหนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบเก้านะคะ สำหรับกระถางนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ดูความด่าง ด่างใบสวยนะเนี่ย กำลังมียอดใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนรับสามกระถางนะคะ สามกระถางนี้ หนึ่ง สอง สาม ก็หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ สำหรับโชคเก้าชั้นที่บ้านของเราก็จะมีแค่นี้นะคะ ใครสนใจก็ค่อยทักมานะ <laughs>